หารไทยออกไปพลีชีพเพื่อชาติไอ้คนขายชาติมันกอดอำนาจเพื่อจะขายแผ่นดินวักษินจินวัรมีผลประโยชน์ในกัมพูชาอย่างมหาศาลแล้วพี่น้องคิดเถออว่าสองคนนี้มันจะทะเลาะเบาแวงกันพี่น้องเชื่อหรอครับว่าเขาจะขัดแย้งแตกแย้กันจริงส่วนผมผมไม่เชื่อธนาวุฒวิชัยเดชครับสวัสดีครับพี่น้อง ที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านที่เคารพทุกท่าน,เ,นดเดี๋ยวทักเป็นแบบอินเตอร์หน่อยนะครับสวัสดีอังเคอังเคออังเคออังเคอเมื่อไปตายกับอังเคอไปพี่น้องที่เคารพครั้งที่แล้วฝนตกพี่น้องไม่หนีครั้งนี้แดดร้อนก็ยังไม่ถอยร้อนแต่เพียงกาย ใจเรายังสบายไม่เป็นไรแต่ไอ้คนขายชาบที่อยู่ในห้องแอรวันนี้มันร้อนใจยิ่งกว่าเราที่ตากแดดดังนั้นไม่ต้องเกรงใจใครรักชาติรักประเทศ เราต้องมารวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยส่งกำลังใจไปให้ทารไทยส่วนรัฐบาลไทยช่วยกันเราเตียบเยียบเยียบเยียบย่ำย่ำแล้วขยี้พี่น้องที่เคารพครั้งที่แล้วเรามาชุมนุมที่นี่28มิถุนาหลังจากคลิปไอ้มุงมิ่งมันหลุดพอคลิปหลุดปับ๊บ เราก็รู้แล้วว่าไอ้คนขายชาติมันอยู่ในทำเนียบครั้งนี้เราก็มาอีกยี่แปดเรามาบอกให้มันลาออกมันก็ไม่ออกบอกให้พับร่วมถอนตัวมันก็ไม่ถอนไอ้ชิบหายสุดท้ายกลายเป็นสงครามระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยพี่น้องครับฐานไทยออกไปพลีชีพ เพื่อชาติแต่ไอคนขายชาติมันกอดอำนาจเพื่อจะขายแผ่นดินแล้วคนไทยจะอยู่ตรงไหนอ่ะสองสามครั้งนี้ทุกคนรู้หมดว่าไอนาเรียมทักษิณชินวัตรร่วมมือกับฮุนเซนประเทศกัมพูชาพี่น้องครับทักษิณชินวัตรมีผลประโยชน์ในกัมพูชาอย่างมหาศาล แล้วพี่น้องคิดเถอะว่าสองคนนี้มันจะทะเลาะเบาแวงกันเป็นแสนแสนล้านของทักษิณชินวัตรที่ไปทําอยู่ในกัมพูชาพี่น้องเชื่อหลือครับว่าเขาจะขัดแย้งแตกแยกกันจริงส่วนผมผมไม่เชื่อครับจากรบหรือไม่รบทักษิณรู้หมดก่อนคริหรุดพี่น้องเห็นไหมครับฝ่ายกาัมพูชาขุดคูเลนเข้ามามีปัญหายิงกัน แต่วันนั้นเรายังไม่ตายส่วนมันตายช่างมันไม่เป็นไรเราถูกต้องมึงผิดให้มันตายไปเลยทักษิณมาบอกว่าไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเอาฝั่งไทยฐานไทยกับขมรมาเตะกะกล้อกันดูมันพ่อมึงที่เตะตะข้อนี่มันในดินแดนไทยเขาขุดคูดเลนมาก็ในประเทศไทยแต่รัฐรมนตรีกระหลมไอตาภูมิธรรมที่เป็นของข,องขมรนะครับ เขาบอกว่าเฮ้ยโนแมนแลนด์โนแมนแลนด์พ่อเมืองี่บ้านกูประเทศไทยแผ่นดินไทยผมจึงบอกว่าทักสินพูดคำนี้มันคงรู้แล ну ้วแหละครับว่าไทยกับกัมพูชาไม่มีปัญหาเคลียร์กันได้แต่ที่ไหนได้ครับหลังจากนั้นไม่นานมึงยิงมาก่อนพี่น้องครับยิงมาก่อนแล้วไอ้ตาภูมิธรรมที่เป็น หัวใจกัมเร็มันบอกให้าหารยุดยิงยุดยิงพ่อมึงเหลอเข้ายิงเรามาเราก็ต้องยิงตอบทีครับดังนั้นพี่น้องครับที่ผมบอกว่าวันนี้ทาหารหารไปปลีชีพเพื่อชาติส่วนไอ้คนขายชาติมันยังอยู่ในทำรรเนียดูครับไปกันเลยไหมทำเนียบรัฐบาลไปกันเลยไหมใจเย็นเย็นยังไม่ถึงเวลา รอให้แกนทำเข้ามานัดกันก่อนไอ้ผมนี่แค่หางแถวครับพี่น้องครับแต่ไม่เป็นไรครับเราอยู่ในหางแถวแบบไหนไม่เป็นไรจะหางแถวหรือหัวแถวเราก็คือคนไทยที่รักชาติรวมพลังกูก็ยืนอยู่ตรงนี้เหมือนกันว่าเป็นหนึ่งคนเหมือนกันละโว้ยดังนั้นพี่น้องที่เคารพเรามาวันนี้ก็ต้องการมาให้กำลังใจทหารหารที่อยู่แนวหน้าเรียกร้องให้พี่น้องเอาของมาให้ แล้วก็มาบอกกับสิ่งที่เราถามไปตั้งแต่28ิมิถุนาครั้งที่แล้วบอกว่าให้องยิง,งมึงเป็นคนขายชาติทําไมไม่ยอมลาออกจากตําแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ว่าสารรัฐธรรมนูญให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หยุดปฏิบัติหน้าที่มึงก็ลาจากนายกได้ดิครับพี่น้องผมบอกข่าวที่แล้วบอกกับพี่น้องตรงนี้แหละว่าเสียดาย ประเทศนี้มันมีตัดปัญหาตั้งแต่พ่อมันโดนหน้าเหลี่ยมหลังจากนั้นคุณอาหลังจากนั้นก็อาเคยหลังจากวันนี้ก็มีอีนี่แหละครับอีนหน้าด้านองค์เองแพ่ทองทานชินวัตรผมถึงบอกว่าปัญหาประเทศไทยมันเกิดแล้ววันนี้เพราะไอ้หน้าเหลี่ยมตั้งเด็กหน้าด้านเป็นนายกแล้วด้านด้านที่มันไม่ได้รู้นะครับด้านที่มันไม่ได้เกง่ง ถ้าด้านเก่งไม่เป็นไรช่วยประเทศชาติแต่นี่มันอยู่ด้านงโง่ครับพี่น้องอยู่ด้านงโง่และชั่วด้วยทางโง่และฉลาดและดีไม่ค่อยเป็นไรครับมันไม่เป็นอันตรายกับประเทศไทยแต่ไอุงอิงมันอยู่ด้านโง่แล้วโง่งงงโง่โง่โง่ดังนั้นวันนี้เราต้องมีการชุมนุมครับ <S 1> <S 1> <S 1> <stag> ให้กําลังใจทาารที่อยู่แนวหน้าส่วนข้อเรียกร้องก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังไม่เริมยังไงก็องอค์ิงมึงต้องลาออกคนขายชาติต้องลาออกจากตําแหน่งนายกรัฐมนตรีเอาคนดีๆเข้ามาใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้พวกทักษิณชินวัตรนะครับเอาไม่เอาพี่น้องดังนั้นสิ่งต่างๆที่เราพูดมาทั้งหมดมันเกี่ยวพันกับเรื่องในทะเลในทะเลอ่าวไทยมีแก๊สธรรมชาติก๊าธรรมชาติมีน้ำมันเป็นร้อยล้านล้านครับ ไอ้ร้อยล้านล้านอย่าไปนึกครับเดี๋ยวผิดเป็นล้านมันจะเสียคนเราบางทีร้อยล้านล้านปูตรงนี้ก็ไม่หมดแล้วทักษินคุนสินเขาอาจจะคุยกันแล้วก็ได้เรื่องผลประโยชน์ตรงนี้พี่น้องต้องนึกนะครับดังนั้นกัมปกัมพูชากับไทยที่มีปัญหาอยู่ก็มาจากการตลบตะแรงของสองคนนี้ก็ได้เพื่อที่จะเอามือที่สามเข้ามา เช่นไทยกัมพูชามีเรื่องกันเดี๋ยวนี้สหรัฐอเมริกามาแล้วเดี๋ยวนี้ประธานอาเซียนมาแล้วจีนก็มาช่วยแล้วเราไม่ใช่คุยกันสองประเทศครับขณะนี้มีพวกร่วมที่จะมาคุยกันแล้วเช่นสหรัฐอเมริกาและจีนและประธานอาเซียนและมันจะเป็นเราคุยกับพูกัมพูชาได้ยังไงดังนั้นมหาอำนาจทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าในอาวไทย มันมีทรัพย์สมบัติมหาศาลดินแดนเราก็คือดินแดนเราครับสมบัติเราประเทศไทยก็สมบัติประเทศไทยถ้าสมบัติประเทศไทยไปแบ่งให้กัมพูชาเราก็ต้องไปบ้านจันทร์ส่องล่าแล้วครับพี่น้องของไทยมันก็คือของไทยครับของไทยมันเป็นของอด่นไม่ได้ดังนั้นการที่กัมพูชาทําสงครามหรือประทะกับไทยมันเล็งไปที่ผลประโยชน์ในอ่าวไทยเป็นสําคัญ ดังนั้นพี่น้องทีง่เคารพครับวันนี้ใครยังมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไรรีบมานะครับเดี๋ยวจะไม่มีที่ยืนนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีความสุขและเราเป็นร่วมประวัติศาสตร์ด้วยกันหนึ่งวันนี้เพื่อรักษาอาธิป,ปไตยและสรัาษาประเทศไทยรักษาแผ่นดินสวัสดีครับขอบคุณคุณธนวุฒิวิชัยเดชด้วยนะครับใครติดใจก็ตามกันไปฟังที่เวทีชมัยมรุเชได้ แทบทุกวันนะฮะท่านก็มาตอบ